สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่อยากมีผิวเนียนเด้งและขาวกระจ่างใสเหมือนผิวเด็กนะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะว่าสูตรนี้บอกเลยว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำก็จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ สำหรับส่วนผสมแรกนะคะ เราจะใช้เป็นนมเปรี้ยวยาคูนะคะ สามารถใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่แม่นายเคยใช้เป็นยาคูกับบีทาเก้นนะคะสำหรับนมเปรี้ยวนะคะ เขาจะมีจุลินทรีย์ช่วยปรับสภาพผิวให้สมดุลกันนะคะ จะทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ เราจะใช้เป็นนมเปรี้ยวนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะใช้ไม่หมดนะคะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมน้ำผึ้งลงไปนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ และและที่สำคัญเขาจะช่วยเรื่องการลดการอักเสบของผิว หรือใครที่แพ้แสงแดดมา หรือมีใบหน้าแห้งกร้านนะคะ ตัวน้ำผึ้งเขาจะช่วยเรื่องการสมานผิวเราด้วยค่ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติม baby oil ลงไปนะคะสำหรับ baby oil จะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้น จะทำที่มีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาอย่างเงี้ยค่ะ baby oil ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ สำหรับสูตรนี้สามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วก็นำสำลีแผ่นนะคะ หรือว่าใครที่จะมีเป็นสำลีก้อนก็ได้นะคะ แต่เราก็ดึงดึงคลี่ให้บางขึ้นนะคะอ่าเสร็จแล้วนะคะ ใช้สำลีนะคะ มาชุบแล้วก็มาเช็ดให้ทั่วใบหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำตามตามขั้นตอนต่อไป อ่าเราเช็ดให้ทั่วใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำสำลีแผ่นชุบนมเปรี้ยวนะคะ ที่เราผสมไว้เรียบร้อยนะคะ มาแปะไว้ได้เลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ให้มาร์คทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้ใช้มือนะคะ นวดกระตุ้นประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาที เสร็จแล้วค่อยล้างออกค่ะ หลังจากล้างออกจะสังเกตได้ว่าผิวอะค่ะ จะมีความแบบเนียนเด้งและผิวขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะ และสูตรนี้สามารถทำได้ทุกๆวัน ทำเป็นประจำก็จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ